เออ เน็ตก็จะหมดแล้ว ตังค์กินข้าวก็ไม่มี ไปหลอกคนดีไหมวะ
เออว่ะ แล้วเราจะหลอกใครดีวะ
พอจะมีไหมอะ
เออ เออ กูมีอยู่ เป็นพ่อแม่ของเด็กว่ะ เด็กเพิ่งเข้ามหาลัยด้วย
อืม
น่าจะหลอกง่ายดูทรงแล้ว
มีฐานะไหมอะ
ที่บ้านก็มี
มันลองไหม มีข้อมูลไหม
แล้ว ก็มีอยู่ ในเฟซอะ มีเบอร์อยู่
ดีเลย
เราลองโทรไปดีไหม
ได้เลย
ใช้เสียง เอ ไอ
อืม
ป้าวันนี้จะกินกับข้าวอะไรดีเดี๋ยวมาไปทำให้
นะ อ๋อวันนี้ปะรู้สึกว่าอยากจะกินต้มยำทะเลนะ
ได้
อ่าแล้วก็อ่า
ของหวานอะไรบ้างที่อยากกิน
เอาเอาเอาของหวานทับทิมกรอบนะ
ได้ได้ได้
ปะชอบกินมากเลย
ได้
มาทำอร่อยด้วย
ได้ได้ได้โอเคได้เลยค่ะแล้วก็อยากกินแบบ
อ่า อ่าเบอร์ทำไมรู้จักนี่
อ๋อ
มันเป็น
ธุระป้าเปล่าเบอร์ไม่รู้จัก
น่าจะไม่ใช่นะน่าจะเป็นเพื่อนมะลองลองลองมะรับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมะลองรับนะ
ได้ได้
โอ้สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะป้ามะ
นี่ นี่ใครคะ
ลูกเองค่ะ
อ๋อลูกหรือว่าใครแล้ว
อ๋อ แล้วทำไมเบอร์ไม่รู้จักนะนะนี่ป้า
ใช่ใช่ใช่เบอร์อันนี้มันเป็นเบอร์ใครอะลูก
หนูเอาโทรศัพท์เพื่อนโทรมาค่ะพอดีว่าหนูทำโทรศัพท์ตกคลอง
อ๋อ
อ๋องี้นี่เอง แล้วแล้วแล้วลูกไปเล่นยังไงอะถึงตกในคลองนะ
หนูไปเดินเล่นค่ะแล้วก็เผลอทำตกหล่นคลองค่ะ
อืม อ๋อแล้วก็ลูกจะซื้อใหม่ใช่ไหมโทรศัพท์นะ
ใช่ค่ะหนูจะโทรมาขอตังค์พ่อ โอน
หนูอยากได้เท่าไหร่คะ
สามหมื่นบาทค่ะ
อ๋อสามหมื่นใช่ไหม
โอ้โห ป้าว่าไงบ้างสามหมื่น
ก็ก็ก็เยอะอยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าโอนให้นะ
ส่งเลขบัญชีหรือว่าบอกบัญชีได้เลยนะ
เดี๋ยวหนูบอกเลขบัญชีนะคะ
ค่ะ
ได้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 
เอาเป็นพร้อมเพย์นะคะ
ได้ได้ได้
อ๋อพร้อมเพย์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้อันนี้เป็นพร้อมเพย์ของของของลูกเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวไอ้มะโอนไปนะ
ค่ะ
โอเคโอเคแป๊บนึงสักครู่นะลูกฮัลโหลฮัลโหลลูก
ค่ะ
ยอ
อ๋อ
เบอร์เท่าไหร่คะ
เบอร์เบอร์ลองลองลูกบอกของเอให้ให้ให้มะเดี๋ยวมาจะโอนให้
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
แล้วก็แล้วก็
เจ็ดศูนย์สี่ค่ะ
เอาทำไมลูกก็บอก
ลูกอย่าร้องค่ะ แล้วก็เจ็ดศูนย์สี่
หกสองสามสี่ค่ะ
อย่าร้องนะลูก
ทำไมพร้อมเพย์นี้ไม่ใช่เบอร์เออไม่ใช่ชื่อลูกค่ะ
พอดีลูกเพิ่งเปิดบัญชีใหม่
อ๋อ
อ๋อได้ได้ได้
ได้ได้ได้เดี๋ยวให้มะโอน
พอดีบัญชีนี้เอาไว้ใช้ซื้อของที่จำเป็นนะ
อ๋อ โอเคได้ได้เดี๋ยวให้มะโอนไปเลยนะ
ได้ได้ค่ะ
โอเคครับ
โอเคครับลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เออป้าคิดถึงลูกสาวจังเลยเนาะ
อืมคิดถึงมากเลยก็ตั้งแต่ซื้อโทรศัพท์ใหม่ก็ยังไม่ได้ติดต่อกันเลย
ใช่ เออใช่ คงแบบติดธุระติดงานเยอะแหละ
อ่าใช่ใช่ตรงนี้ก็ลูกลูกก็ใกล้จะสอบแล้วด้วยน่าจะเตรียมงานอ่ากับกับเพื่อนๆมั่งเออ
ใช่ก็สงสารลูกเนาะร้องไห้
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเราก็อ่าอ่า
ใช่
ลูกสาวมาพอดีเลยเดี๋ยวให้มะรับเลย
อ่า ลูกสาวโทรมา อ่ามารับก็ได้
รับเลยรับเลย
สวัสดีค่ะลูกสาว
ฮัลโหลมาคิดถึงจังเลย
คิดถึงเหมือนกัน
พรุ่งเนี้ยจ่ายค่าเทอมแล้วมะห้าหมื่น
อ้าวป้า
อ่า มาเลยอีกแล้วค่าเทอมอะไรอีกแล้วลูก
มาโอนค่าโทรศัพท์ใหม่สามหมื่นไปแล้วนะ
เมื่อไหร่หนูยังไม่ได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่เลยหนูยังไม่โทรหามะสองวันแล้ว
อ้าว
เมื่อวาน
มะโอนให้ใคร โอนแล้วเหรอมะ
อ้าว
เอาแล้ว
โอนแล้ว
แล้วเมื่อวานไม่ใช่ลูกเหรอ
แต่ว่าไม่ใช่เบอร์ไม่ใช่เบอร์ลูกนะที่โทรมาหามะค่ะ
เบอร์ใครอะมะมะบันทึกไว้ไหม
อ้าวก็ลูกบอกว่ามันมันเป็นเบอร์ของเพื่อนอ่ะไม่ใช่เหรอ
ไม่เอาแต่ตัวเองโทรไปใช่ไหมเมื่อวานอะไม่ได้นะไม่นะมะหนูไม่ได้เอาศัพท์ใครโทรโทรหามะเลย
อ้าว
บัญชีก็ของเพื่อนของเพื่อนลูกนะ
เออใช่ใช่ใช่
จริงเหรอมะมะเก็บสลิปไว้ไหม แก๊งคอลเซ็นเตอร์
ก็สลิปยังอยู่นะ
ช่วงนี้ระบาด ใช่มะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเนี้ยแก๊งคอลเซ็นเตอร์ระบาดอยู่มะโดนหลอกหรือเปล่า
อ่า
อุ้ย เดี๋ยวนี้เนาะ
เดี๋ยวนี้เนี่ย
ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเอ่อปรึกษาเพื่อนแป๊บนึงนะมะ
อืม ได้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 ลูกอ่
อ่าได้ได้ได้
เดี๋ยวหนูโทรกลับค่ะ
า ได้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 
เออปะ
อืม
คอลเซ็นเตอร์เดี๋ยวนี้เนาะ
เออช่วงนี้อ่ะ
ข่าวเยอะมาก
อืมระบาดหนักมากเลยอ่ะช่วงนี้อืม
ใช่ หลอกคนอื่นไปวันๆทำมาหากินอะไร
ใช่ใช่ใช่ โอ้สงสารชาวบ้านมากเลย
ใช่อยู่วันๆแบบนี้แหละข่าวเยอะมากเดี๋ยวนี้ดูดิ
เออ นั่นแหละเออนั่น
อืม
สงสารอ่ะบางคนก็ทำงานหนักมากก็
เออก็มาหลอกคนอื่น
ทำเออมันหลอก ตรงนี้หากินง่ายเนาะ
เขาก็เชื่อ เขาก็เชื่อ
ง่าโทรมาอีกแล
อ้าวเบอร์ไม่รู้จักโทรมาอีกแล้วป่ะ
้วเบอร์ไม่รู้จัก ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวบารับเอง
โอเค
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีค่ะป้ามา
ครับครับ
ใครอะปะ
ป้าคะ
มาอีกแล้ว
พอดีว่าหนูอยากขอตังค์ป้ามาไปจ่ายค่าเทอมค่ะ
อ่าอันนี้เป็นค่าเทอมของอะไรครับลูก
ก็คือเรียนนะคะที่มหาลัยค่ะ
จริงหรือเปล่านี่ป้า
อันนี้อ่าเป็นเป็น คอลเซ็นเตอร์หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะนี่ชื่อหนูเองป้าจำไม่ได้หรอ
อ๋อ
ลองบอกชื่อ
คะ
อ่า
ดิลองบอก
แต่ถ้า
บอกชื่อป้ามา
อ่าเป็นลูกจริงก็ลองบอกชื่อป้ากับม้าดู
ป้าชื่อมะซุ
<laughs> อ่าแล้วก็ม้าล่ะ
ป้าชื่อดีโจ
เออมีอีก
อืม ใช่
อ่าอ่าอ่าแล้วก็
ไม่ไม่งั้นก็บอกวันเกิดป้ากับมะให้ดูก่อนว่าถูกไหม
อ่า
ป้าไม่ต้องตามอะไรเยอะแยะเดี๋ยวไม่ทัน
ไม่ไม่
ไม่ได้เราจะ
ลงทะเบียนเลยนะ
ไม่ได้ป้าก็ก็อยากรู้ว่าอ่าอยากอยากรู้ความความมั่นใจของของลูกอะว่าบอกวันเกิดของของป้าของป้ากับม่าถูกหรือเปล่า
ความมั่นใจ
ป้าเดี๋ยวเสียจะเสียเวลาเปล่าๆนะป้า
ไม่ลูกก็บอกแค่
ไม่ได้นะป้าเนาะ ต้องบอกมาก่อน
สักนิดก็บอกก็พอแล้ว อ่าลองบอกของป้าแล้วกัน น่ะเงียบ
แม่งยากชิบหายไม่บอกก็ได้หรอก
ฮ่าหลอกอีกแล้ว
เออป้าดีเนาะ
โถ่ยอืมเนี่ยไม่งั้นก็
เสียเสีย
เสียไปอีกแล้วเออ
เออ
เมื่อวันก็สามหมื่นไปแล้ว
เออ
เออเนี่ย
นี่ก็จะห้าหมื่นอีก
ยังหลอก เออ ขนาดดูข่าวก็ โทรมาได้นะเออ่
ใช
ช่วงนี้หากินง่ายเกิน
ใช่
เออ
การแก้ปัญหาของ call center ค่ะเราทำต่อเนื่องมาตั้งแต่รัฐบาลของท่านนายกเศรษฐานะคะก้าวสำคัญก็คือว่ามีการประสานมือประสานงานประสานแรงประสานกำลังต่างๆกับประเทศเพื่อนบ้านค่ะไม่ว่าจะเป็นประเทศเมียนมาเองจีนนะคะแล้วก็มีกัมพูชาด้วยค่ะที่มาช่วยกันนะคะในการ การจับการปราบการตัดไฟแล้วก็จริงดิฉันก็ได้มาตอบในกระทู้สดไปแล้วด้วยนะคะในเรื่องของข้อมูลแต่ว่า